อ่าสวัสดีครับทุกท่านนะครับ ผู้ที่ติดตามเพจนะครับ YouTube ช่อง YouTube ฮัท อยุธยานะครับ วันนี้ผมก็นำเหรียญนะครับมาให้ชมอีกหนึ่งเหรียญนะครับ เป็นเหรียญนะครับรุ่นนิยมของหลวงปู่ทิมวัดพระขาวนะครับ ชื่อรุ่นชนะจนนะครับ นะครับ เป็นเหรียญชนะจน นะครับ สร้างในโอกาสครบเจ็ดรอบนะครับ หลวงปู่ทิมวัดพระขาวนะครับแปดสิบสี่ปีนะครับ นะครับ ออกปีสองห้าสี่ศูนย์นะครับ เหรียญนี้นะครับ เป็นรุ่นชนะจนนะครับเหรียญรุ่นชนะจนหลวงปู่ทิมวัดพระขาว นี่เป็นเนื้อทองแดงนะครับ นะครับ เนื้อทองแดงนี้เป็นด้านหน้านะครับ ก็จะต่อโค้ด เนื้อนี้ก็จะมีหลายหลายบล็อกนะครับ ที่เขาแยกกันนะครับ ก็ ต้องลองไปศึกษาดูนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจ <laughs> ไม่ได้สันทัดเรื่องบล็อกนะครับ แต่เหรียญนี้ที่เช่ามาเพราะว่ามันยังอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ ดูจากผิวนะครับนะครับ อย่างนี้ครับ เห็นไหมครับ เวลาเราส่องกับแสงเนี่ย มันจะสังเกตว่ามันจะยังเป็นทองแดงผิวไฟอยู่นะครับ แล้วก็มีผิวไฟอยู่ตามซอกนะครับ ที่จีวรหลวงพ่อนะครับ ที่องค์พระนะครับ เนี่ยครับ ที่หน้าที่จีวรนะยังเป็นผิวไฟให้เราเห็นอยู่นะครับ ผิวเหรียญก็ยังเรียบตึงเป็นผิวไฟอยู่นะครับ บางเหรียญที่โดนมือโดนนิ้วจับมากๆ หรือว่าโดนอากาศมากๆ บางทีผิวไฟมันก็จะหายนะครับ มันจะเป็นพื้นเหรียญจะเป็นสีออกดำๆนะครับ องค์พระก็จะดำๆเพราะว่าโดนนิ้วโดน มือไปจับอะไรอย่างเงี้ยครับ เหงื่อโดนเหงื่ออะไรประมาณนี้ครับ อันนี้ก็ถือว่ายังเป็นแบบ แดงๆยังเป็นผิวเดิมๆอยู่นะครับนี่ครับให้ดูนะครับ เหรียญนี้ก็ถือว่าสภาพพอสวยนะครับ ถือว่าสวยแล้วครับ ถ้ามอง ถ้าในยุคปัจจุบันนะครับ บางทีเหรียญสวยๆสมัยก่อนนะเยอะครับ แต่เดี๋ยวนี้หาสวยๆยากครับ บางทีก็จะเป็นคราบดำๆนะครับ นะครับ อันนี้ก็ให้ดูนี่ด้านหน้านะครับ จะเขียนว่าครบเจ็ดรอบนะครับ อันนี้เป็นด้านหลังนะครับ ในด้านหลังนะครับ ก็จะมีคำว่าชนะจนติดอยู่นะครับ แล้วก็หลวงปู่ทิมวัดพระขาวอยุธยาพศสองห้าสี่ศูนย์นะครับ ก็จะมีบล็อกอีกบล็อกหนึ่งที่เหรียญจะมีราคาสูงกว่าเหรียญบล็อกนี้นะครับ บล็อกนี้จะเป็นถุงนะครับ สังเกตที่เชือกนะครับ เชือกที่รัดที่ถุงอ่ะ ถุงที่ ใต้คำว่าชนะจนนะครับ จะมีเชือกเส้นเดียวเห็นไหมครับ ของผมจะเป็นเชือกเส้นเดียว แต่ถ้าเป็นเชือกสองเส้นก็จะมีสร้างออกมาน้อยนะครับ ก็จะมีราคาที่สูงกว่าเหรียญเหรียญทั่วๆไปนะครับ เป็นรุ่น มีราคาสูงกว่าเนื้อทองแดงทั่วๆไปนะครับ ถ้าเป็นเชือกสองสองเส้นนะครับ ก็นิยมอยู่ครับ อันนี้ก็ให้ดูผิวไฟนะครับเนี่ยครับ พอเราส่องกับแสงนะผิวไฟมันจะแดงๆ อันนี้คือผิวไฟยังทั่วเหรียญยังมีอยู่นะครับ ตรงถุง ถุงเงินถุงถุงทองเนี่ยก็คือยัง เริ่มจะหลุดหลุดไปแล้วนะครับก็ไหลเอ้ยผิวไฟหลุดหลุดไปแล้ว แต่ว่าโดยรวมก็ยังสวยอยู่นะครับเหรียญนี้ ครับ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญนะครับรุ่นนิยมอีกหนึ่งรุ่นของหลวงพ่อหลวงปู่ทิมวัดพระขาวนะครับ ครับ ชื่อเหรียญรุ่นว่าเหรียญชนะจนนะครับ เหรียญชนะจน ครบเจ็ดรอบนะครับ หลวงปู่ทิมวัดพระขาว ออกปี สองห้าสี่ศูนย์ นะครับ เนื้อทองแดงนี้นะครับจำนวนการสร้างก็คือ สองหมื่นสามพัน เหรียญนะครับ สร้าง สองหมื่นสามพัน เหรียญนะครับ นะครับ เหรียญรุ่นนี้ออกจากวัดแต่ก่อนก็ไม่แพงครับ หลักร้อยนะครับ ปัจจุบันนี้ก็เช่าหากันหลักพันนะครับ นะครับ ก็ถือว่าเป็นรุ่นนิยมของอีกรุ่นหนึ่งของหลวงปู่ทิมวัดพระขาวนะครับ นะครับ ด้วยชื่อรุ่นชื่อรุ่นดีด้วยนะครับ รุ่นชนะจนนะครับ นะครับ ถ้าพูดถึงเหรียญชนะจนเนี่ย ถ้าถ้าถ้าณปัจจุบันเนี่ย ผมมองว่า อ่า พระเกจิที่พระเกจิที่ทำมาแรกๆเลยก็คือหลวงปู่ทิมวัดพระขาวเนี่ยครับ เป็นทำเหรียญชนะจนมาครั้งแรกๆเลย แล้วก็รุ่นหลังๆมาก็จะมีพระเกจินะครับ ทำชื่อวัตถุมงคลรุ่นชนะจนเนี่ย อ่าล้อล้อชื่อรุ่นชนะจนของหลวงปู่ทิมเนี่ยตามมาอีกหลายองค์นะครับ ก็ถือว่าเป็น อ่าอ่าถ้าเป็นนึกถึงเหรียญชนะจนเนี่ยก็คืออันดับหนึ่งก็คือเหรียญหลวงปู่ทิมวัดพระขาวนะครับ ถ้าเป็นรุ่นชนะจนนะครับ ในปัจจุบันก็จะมีหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับ ซึ่งชนะจนเนี่ยเป็นรุ่นนิยมมากนะครับ วัดพระขาวนี่ก็จะมี เหรียญชนะจนหลวงปู่ทิมนะครับ ซึ่งเป็น นะครับ เกจิที่ทำเหรียญรุ่นชนะจนออกมาเป็นยุคแรกๆนะครับ ใช้ชื่อรุ่นชนะจนยุคแรกๆนะครับ ก็ ถือว่าเป็นรุ่นนิยมอีกรุ่นหนึ่งของหลวงพ่อนะครับ ถ้าใครเจอก็ยังเช่าหาได้นะครับ เนื้อทองแดงตอนนี้ก็ยังไม่แพงมากนะครับ หลักพันนะครับ ส่วนเนื้อเงินลงยานะครับ ก็จะแพงแล้วนะครับ หลักหลายหมื่นนะครับ นะครับ หลักหลายหมื่น ถ้าสวยๆก็หลายหมื่นเลยครับ แล้วก็มีเนื้อเงินนะครับ ฝังพลอยอีกนะครับ เนื้อเงินฝังพลอยก็สร้างไม่เยอะนะครับ อันนั้นก็คือ สมัยก่อนอยู่ยุคนึงก็ราคาเกือบเกือบแสนเหมือนกันนะครับ แต่ทะลุแสนผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ราคาสูงมากตอนนั้นนะครับ ปัจจุบันนี้ก็ราคาก็ลงมาพอสมควรนะครับ แต่ก็ถือว่าสูงอยู่นะครับ ยังมียังเป็นยังคนยังนิยมอยู่นะครับ แล้วก็หายากด้วยนะครับ ก็ ถ้ากดถ้าอ่าถ้าสมาชิกนะครับ ถูกใจนะครับ ก็ฝากกดติดตามช่องฮัทอยุธยาด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมก็จะนำเหรียญวัตถุมงคลนะครับ พระเกจิในอยุธยานะครับ แล้วก็ที่เก็บเก็บไว้นะครับนำมาให้ชมอีกนะครับ ขอบคุณครับ